สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกลับมาพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย vip ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางอื่นๆนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้มีแค่ฮานอยนะครับแล้วก็ลาวซูเปอร์นะครับส่วนลาวซูเปอร์นี่ก็เข้าไปเอาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะครับอาจารย์มีแนวทางให้ตลอดเลยส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็มีแนวทางหลากหลายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแนวทางต่างประเทศรวมไปถึงนะครับแนวทางตำลาวตำน้อยทุกๆวันเลยนะครับตัวเจาะสามตัวเจาะสองตัวเจาะว่ากันไปนะฮะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนนะครับอยากลงทุนแล้วมีแนวทางดีๆที่นี่นะครับ ห้อง VIP เรือนราชครูนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูผลย้อนหลังกันก่อนแล้วกันสำหรับเมื่อวานนะครับว่าแนวทางมันเป็นมายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผลของเมื่อวานนี้นะครับฮานอยพิเศษเนี่ยออกนะครับศูนย์ ห้า สอง แปด ห้านะครับฮานอยปกติออกหนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่นะครับฮานอย vip สอง เจ็ด สี่ เก้า เจ็ดนะครับซึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ถ้ามองพูดถึงนะครับก็เลขตระกูลมาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับก็หนึ่ง สี่ เจ็ดแล้วก็ยังลากสี่มาอีกแถมอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ยังมีเจ็ด สี่อยู่นะครับแล้วก็ยังลากเจ็ดมาอีกหนึ่งตัวซึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับแต่ว่าเบิ้ลยังไม่มาแต่มีสัญญาณเบิ้ลไหมมีครับผมมีเก้า เจ็ดนี่แหละแล้วก็มีห้า สองที่มันเป็นตัวแปรนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแนวทางสำหรับวันนี้จะมีตัวไหนที่น่าลงทุนบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวสูตรข้าวต้มมัดเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ อืม โอเคนะครับมีเลขเงามาแพ็คคู่ด้วยนะครับมีเลขเงามาด้วยวันนี้นะครับ ก็ ฮานอยพิเศษวันนี้อาจารย์ให้เด่นสามรองหกนะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นห้ารองเก้าแล้วก็ฮานอย vip อาจารย์ให้เด่นสองรองสี่ก็จะเป็นสาม หก ห้า เก้า สอง สี่นะครับสาม หก ห้า เก้า สอง สี่จะเป็นสาม หก สาม ห้า สาม เก้า สาม สอง สาม สี่นะครับหก ห้า หก เก้า หก สอง หก สี่นะครับห้า เก้า ห้า สอง ห้า สี่นะครับแล้วก็เก้า สองแล้วก็เก้า สี่แล้วก็สอง สี่ไปกลับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับเม็ดเดียวนะครับก็ถ้าวิเคราะห์จากเมื่อวานนี้นะครับก็เลขตระกูลค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ยังมีห้า สองเป็นตัวแปรแต่วันนี้ก็ยังให้ติดเบิ้ลไว้อยู่นะครับก็อ่ะกันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับกันเบิ้ลอ่ะการเบิ้ล นะครับกันเบิ้ลไว้นะครับการเบิ้ลไว้หน่อยเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เหมือนที่อาจารย์บอกนั่นแหละนะครับว่าควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการเบิ้ลไว้นะครับแล้วก็ส่วนเม็ดเดียววันนี้อาจารย์ให้ ห้าเป็นตัวนำนะครับห้าเป็นตัวชงนะครับวันนี้ให้ห้าเป็นเม็ดเดียวนะครับสำหรับสายวิ่งสายมินิมาราธอนรู้ดีว่าจะทำยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมนะครับกดลิฟต์ให้ขึ้นชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก่อนที่จะไปวิ่งมินิมาราธอนกันนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยห้าเนี่ยสามารถหลุดเมื่อไหร่ให้ทบมาตั้งแต่ฮานอยแรกเลยนะครับก็มาตั้งแต่ฮานอยพิเศษรวมไปถึงยันไปถึง VIP เลยก็ว่าได้นะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจากกันไปย้ำนะครับว่านักลงทุนทุกคนนะครับต้องมีสติในการลงทุนแล้วก็เมื่อไหร่ที่มั่นใจในแนวทางแล้วนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ด้วยแนวทางของตัวเองด้วยก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับแต่ขอให้มีสตินะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ